สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่ตั๊กนะคะ วันนี้พี่ตั๊กมีเทคนิคมาแชร์ให้น้องๆ ได้เรียนฟิสิกส์ให้สนุกและทำโจทย์ได้มากขึ้นนะคะ กับเรื่องแรงมวลและกฎการเคลื่อนที่นะคะ เดี๋ยวพี่ตั๊กจะสอน1หน้าแล้วเราดูซิว่าแค่1หน้าเนี่ยเราสามารถทำข้อสอบ PAT 2ได้คะแนนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่นิยามพื้นฐานก่อนเลยเนาะนิยามพื้นฐานคือเริ่มที่คำว่ามวลละกันนะคะ มวลคือปริมาณที่บอกให้รู้ถึงสภาพการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ มวลก็คือมวลลูก มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมไม่ใช่น้ำหนักนะคะ มวลเป็นปริมาณแบบสเกลาเป็นการบอกให้รู้ว่าสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นอย่างไร ถ้าวัตถุนี้มีความเฉื่อยมาก วัตถุนี้ก็แปลว่ามีมวลมาก อย่างนี้เข้าใจความหมายนะคะ เอาใหม่ ถ้ามวลมากแปลว่าเฉื่อยมากก็จะเคลื่อนที่ได้ยาก มวลน้อยก็มีความเฉื่อยน้อยก็จะเคลื่อนที่ได้ง่าย เพราะฉะนั้นมวลเป็นตัวบอกให้รู้ถึงสภาพการเคลื่อนที่ว่าง่ายหรือยาก ในขณะที่น้ำหนักค่ะ พูดถึงอะไร น้ำหนักเป็นการพูดถึงแรงที่โลกดึงดูดกับวัตถุนะคะ โดยมีหน่วยเป็นนิวตันและปริมาณของน้ำหนักเป็นปริมาณแบบเวกเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของเราค่ะ เวลาเราเขียนสูตร W เรานะคะ มันจะมีค่าเท่ากับ mg นะคะ W จะมีค่าเท่ากับ mg ด้วยความที่น้ำหนักเป็นปริมาณแบบเวกเตอร์ แปลว่าเขาขึ้นอยู่กับค่า g ที่หมายถึงค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลก ซึ่งมีทิศพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางโลกเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งตอนนี้เราแยกออกจากกันได้แล้วว่าอะไรคือมวลอะไรคือน้ำหนัก ซึ่ง ที่พี่ตั๊กยกตัวอย่างให้ทุกคนดู พี่ตั๊กจะยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ น้องกระต่ายคนงามมีมวลเป็น 60 กิโลกรัม เมื่อเขาอยู่บนโลกเขาจะมี W เท่ากับ mg ถูกไหมลูก W เท่ากับ mg อันนี้คือ W เท่ากับ mg ซึ่ง W เขาจะมีขนาดเป็น 600 นิวตัน แต่น้องกระต่ายคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคืออยู่บนดวงจันทร์นะคะ มวลเขาไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้หมายความว่าในขณะที่เขาอยู่บนโลกและเขาเคลื่อนที่ไปอยู่บนดวงจันทร์ นมเขาระเบิด หรือแขนขาเขาหลุดก็ไม่ใช่ มวลเขายังคงเท่าเดิมค่ะ มวลมีขนาดเป็น 60 กิโลกรัม แต่น้ำหนักเขาเปลี่ยนแล้ว W เขาจะต้องมีขนาดน้อยกว่า 600 นิวตันทำไมน้ำหนักของน้องกระต่ายถึงมีขนาดน้อยกว่า 600 นิวตัน นั่นเป็นเพราะว่าค่า G ของเขาค่ะลูก G บนดวงจันทร์นะคะ มีค่าน้อยกว่า G บนโลกถึง1/6 เท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีน้ำหนักที่น้อยกว่า เมื่อเขาอยู่บนผิวโลก นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนักบินอวกาศเนาะเมื่อเดินทางสู่ อวกาศแล้วหรือไปอยู่บนดวงจันทร์แล้ว เขาถึงกระโดดดึงไปมาเมื่อเขาออกแรงมาก เท่ากับที่อยู่บนโลกเขาจะล้มเลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องออกแรงเท่ากับที่เขากระทำบนโลก เหตุผลเพราะว่าเขามีค่า G ที่น้อยอยู่แล้วนะคะอ่ะ ลองมาดูคนนี้สำคัญมากหัวใจสำคัญของบทนี้อยู่ที่คุณคนนี้เลยคุณคนนี้ชื่อว่าคุณนิวตันนะคะคุณนิวตันพูดถึงกฎนิวตันอยู่3ข้อนะข้อที่1ค่ะบอกว่าวัตถุจะคงสภาพอยู่นิ่งลูกเขาใช้คำว่าอยู่นิ่งนะคะหรือจะมีสภาพเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวในแนวตรง นอกจากมีแรงที่ไม่เท่ากับศูนย์มากระทำหรือพูดง่ายๆว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์เอาจริงๆแล้วอ่ะพี่ตั๊กรู้นะว่าทุกคนท่องมาเลยว่ากฎข้อที่1ของนิวตันคือซิกมา F เป็นศูนย์อ่ะเราอธิบายกันก่อนคงสภาพอยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวคำว่า v คงที่เป็นการบอกให้รู้ว่าอะไรลูก v คงที่แปลว่า a เป็นอะไรคะ a เป็นศูนย์แล้วแรงลัพธ์ที่กระทำต่อเขาเป็นศูนย์แปลว่าซิกมา f นั้นเป็นศูนย์มันจะเกิดการอนุรักษ์นะคะ รักษาสภาพการเคลื่อนที่ไว้ได้เราเรียกกฎข้อนี้ว่า กฎ ความเฉื่อย เรามีชื่อเรียกเขานะคะว่ากฎความเฉื่อยหรือที่เราท่องกันนั่นแหละลูกซิกมา f เป็นศูนย์ขออนุญาตไฮไลท์ไว้ดูนิดหนึ่งนะคะกฎซิกมา f เป็นศูนย์ในชีวิตประจำวันเราเจอกฎนิวตันข้อที่1ด้วยแหละนะเช่นอะไรลูกเช่นเรานั่งรถเรายืนอยู่บนรถละกันยืนเลยดีกว่า หรือจะนั่งดียกตัวอย่างนั่งละกันทุกคนจะได้เห็นภาพทุกคนนั่งรถอยู่ เราอะไม่ได้ใส่ belt เราไม่ได้ใส่ belt เข็มขัดนิรภัยเราขับรถมาด้วยความเร็วคือ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อเราขับมาเสร็จปุ๊บรถเบรกกระทันหันปาบรถที่เรานั่งมันเบรกกระทันหันค่ะความเร็วของรถเป็นอะไรลูกความเร็วของรถเป็นศูนย์เมื่อความเร็วของรถเป็นศูนย์แต่เราอะยังไม่ได้ลดความเร็วเลยเรายังมีความเร็วเท่ากับความเร็วของรถตอนขับมานั่นเป็นเหตุผลที่ตัวเราพุ่งออกไปด้านหน้าด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วรถในตอนแรก120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดังนั้นค่ะทำไมเราถึงต้องใช้เข็มขัดนิรภัยเพื่อป้องกันกฎของความเฉื่อยตรงนี้เมื่อรถหยุด ความเร็วสะสมในเรายังไม่หยุดถูกไหมเราก็มีโอกาสที่จะทำไมลูกพุ่งออกไปด้านหน้านี่คือข้อที่ต้องใช้ในเรื่องของเข็มขัดนิรภัยเพราะเขามีกฎนิวตันข้อที่0กำกับอยู่นะคะต่อไป กฎนิวตันข้อที่2กฎนิวตันข้อที่2บอกว่า เมื่อแรงลัพธ์ที่ไม่เป็นศูนย์มากระทำหนูสังเกตคำนี้นะแรงลัพธ์ที่ไม่เป็นศูนย์มากระทำพี่ตาจะเขียนว่าซิกมา F นั้นไม่เท่ากับศูนย์ จะทำให้เกิดความเร่งเห็นไหมลูกจะทำให้เกิดความเร่งนะคะหรือสรุปง่ายๆมี A มีความเร่ง A เกิดขึ้นในทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์ด้วยและส่งผลให้เกิดเป็นสูตรว่าซิกมา F นั้นเท่ากับ ma นะคะซิกมา F เท่ากับ ma เป็นกฎนิวตันข้อที่ 2 ตอนที่เราเรียนมาเราก็ท่องว่าเฮ้ยกฎนิวตันข้อที่ 1 คือซิกมา F เท่ากับ 0 กฎนิวตันข้อที่ 2 เราบอกว่าซิกมา F เท่ากับ ma และกฎนิวตันข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 มีวิธีดูอยู่นิดหนึ่งหนูสังเกตไหม กฎนิวตันข้อที่ 1 เนี่ย A เป็น 0 F เป็น 0 กฎนิวตันข้อที่ 2 มี A แปลว่า F ไม่เท่ากับ 0 นั่นก็หมายความว่ามี F เคยดูโฆษณาไหมโฆษณาเขาบอกว่ามีแมวต้องมี O เหมือนกันเลยนิวตันมี F ต้องมี A มี A ต้องมี F ไม่มี A ก็ไม่มี F ไม่มี F ก็จะไม่มี A โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นมีแมวต้องมี O มี F ต้องมี A เหมือนกันนะคะและกฎนิวตันข้อ 2 ข้อนี้เราจะได้เทคนิคว่ามี F ต้องอะไรลูก ต้องมี A นะคะเทคนิคที่ 1 มี F ต้องมี A เหมือนกันกับมีแมวต้องมี O นะคะแบบนี้ท่องไว้แบบนี้ต่อมากฎนิวตันข้อที่ 3 เราเรียนมาแล้วเราบอกว่า action เท่ากับอะไรลูก action เท่ากับ reaction ภาษาไทยใช้คำว่าแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานะคะเราใช้2คำนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันแต่สิ่งสำคัญค่ะ ไฮไลท์ด้วยกันขนาดต้องเท่ากัน ทิศทางต้องตรงกันข้ามกันและทำกับวัตถุคนละก้อนกันอันนี้สำคัญมากเพราะเด็กๆชอบผิดตรงนี้พี่ตั๊กยกตัวอย่างเดี๋ยวจะวาดรูปจรวดนะคะ นี่พี่ตั๊กวาดจรวดเป็นไงเหมือนจรวดใช่ไหมมีหน้าต่างนิดนึงจริงๆอย่าวาดเลยเดี๋ยวมันจะไม่ใช่จรวดนะคะนี่คือจรวดแล้วก็มีไอพ่นนะไอพ่นฟาบฟาบฟืบฟืบนี่เป็นไอพ่นถูกไหมคะ action ของเราคือตัวนี้นี่คือ action action คือไอพ่นเมื่อไอพ่นมันพุ่งออกมาที่พื้นมันก็เลยดันให้จรวดเนี่ยวิ่งขึ้นไปด้านบนกลายเป็นแรงอะไรขึ้นมาลูก reaction หนูจะเห็นเลยว่า reaction มันเกิดบนจรวดส่วน action มันเกิดบนอะไรลูกมันเกิดบนเชื้อเพลิงเห็นไหมคะมันไม่เหมือนกันเมื่อมันไม่เหมือนกันเสร็จมันเลยทำให้เรารู้ว่าแรง ปฏิกิริยาและแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยามันจะต้องทำในทิศตรงกันข้ามกันแต่ขนาดต้องเท่ากันแล้วทำกับวัตถุคนละก้อนกันเอาล่ะ ไปลองดูซิว่าเนื้อหาแค่นี้มันพอทำโจทย์ข้อสอบแพท2ได้จริงๆหรอพี่ตั๊กพี่ตั๊กจะโชว์ พี่ตั๊กขอให้ไปดูข้อนี้เลย ข้อนี้ข้อที่12ข้อที่12นะคะเขาบอกว่า ง่ายๆเลยโจทย์ข้อที่12เขาบอกว่า วัตถุก้อนหนึ่งวางอยู่บนพื้นนะคะที่ไม่มีความเสียดทานแปลว่า F เล็กมีค่าเป็นอะไรลูก F เล็กมีค่าเป็น 0 เมื่อออกแรงคงตัวเฮ้ยนี่ประโยคนี้สำคัญเมื่อกี้เราเพิ่งเรียนไปออกแรงคงตัว F ค่ะ ข้อใดต่อไปนี้ถูก หนูสังเกตนะเขาใช้คำว่าออกแรงคงตัว F แปลว่ามีอะไรลูกมี F มี F แล้วต้องทำไมมี F แล้วต้องทำไมมี F ต้องมี A ฮะถูกไหมมี F ต้องมี A แปลว่าถ้าข้อไหนไม่มี A แปลว่าข้อนั้นผิดง่ายไหมนะคะเทคนิคคือมีแมวมี O มี F มี A ถ้าข้อนี้คำตอบไม่มี A แปลว่าข้อนั้นผิดค่ะข้อที่1บอกว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวเดี๋ยวนะประโยคภาษาไทยที่แปลว่าความเร็วคงที่ A มันจะเป็นอะไร A มันจะเป็น0อ้าวข้อนี้ผิดสิเพราะเราต้องหาให้ได้ว่าข้อไหนมี A เพราะข้อนี้เขามี F ถูกไหมข้อ1ผิดค่ะ ข้อที่2วัตถุจะมีความเร่งเสมอแม้หยุดให้แรงเดี๋ยวนะ F เป็นอะไรนะ F เป็น0จำได้ไหมถ้า F เป็น0 A ก็จะกลายเป็นอะไรด้วย A ก็จะกลายเป็น0อ้าวผิด concept ไปอีกอ่ะไม่ใช่ละผิดไป ข้อที่3ค่ะวัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่เมื่อแรง F มากกว่าน้ำหนักของวัตถุไม่ได้เกี่ยวเลยน้ำหนักของวัตถุไม่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ไม่เกี่ยวค่ะข้อนี้นะคะข้อที่4วัตถุจะมีความเร่งตราบที่ยังให้แรง F กระทำถูกไหมมีความเร่งประโยคนี้มีความเร่งคือมีอะไรมี A ตราบที่ยังให้แรง F แปลว่ามีอะไรลูกมี F ชัดเลยมี F ต้องมี A แสดงว่าข้อที่4เป็นคำตอบที่ถูกต้องเอ้าแล้วข้อที่5ผิดยังไงข้อที่5บอกว่าวัตถุจะมีความเร่งในขณะที่เปลี่ยนจากหยุดนิ่งเป็นเคลื่อนที่เท่านั้นไม่ใช่ต่อให้วัตถุเคลื่อนที่แล้วก็มีความเร่งได้ไม่ได้เกี่ยวเลยถูกไหมคะข้อที่5ผิดเห็นไหมคะแค่เราเรียนเทคนิคที่มันจำง่ายนิดเดียวเราก็สามารถทำโจทย์ที่มันเป็นเชิงวิเคราะห์ที่น้องๆไม่ชอบได้แบบ happy มากนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าฟิสิกส์ยากจริงๆมันไม่ได้ยากเลยเนาะอ่ะพี่ตั๊กแชร์1เทคนิคเอาไว้ให้น้องๆเก็บไปทำโจทย์กันแบบง่ายๆและเดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าพี่ตั๊กจะมีเทคนิคอะไรเอามาให้น้องๆเรียนเพื่อเอาไปทำโจทย์ให้มันเร็วขึ้นได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าครั้งต่อไปจะเป็นคลิปแบบไหนส่วนวันนี้ไปแล้วนะคะ